ครับทุกลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็ นะครับ ออกจากงานสวนมางานไฮ่นานะครับ พี่น้อง พูดนะครับ ผมทั้งพูนก็สิเป็นไฮ่มันไฮ่อันนี้มันไฮ่นานะปลูกปลูกมันไฮ่นาไว้ นะครับ มันห้าหกเดือนพี่น้องเด้อ นี่ครับ ห้อยห้อยเหยียบโอ้ย นะครับ กะนะครับพาพี่น้องเฮาเฮ็ดไฮ่ ไปน้ำพร้อมนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่แหละ มึงเฮ็ดดีๆนะหัวมันแตกปะ โอ้ย ไปเบิ่งอันอยู่อูนะ ค่อยๆค่อยๆนะครับ อันนั้นน่ะอีกประมาณสามเดือนก็ถอนนะครับของถึงนะครับ ผมพี่น้องพูนนะครับ เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งพูนนะครับ นั่นแหละอันนั้นอยู่ประมาณหกไร่นะครับ อันนี้ผมปลูกช่วง มันแล้งแห้งครับพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยเกิดนะครับ ตอนนี้มันราคาก็อยู่ลงแปลงก็อยู่สามบาทอยู่นะครับ แต่ว่าก็น่าจะได้สองบาทกว่าอยู่ นะครับ พี่น้อง นะครับก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานไปนำ เฮ็ดมันไฮ่ไปนำนะครับ ผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปหลายๆอย่าง แต่สวนก็นะครับ พวก ไอ้พืชต่างๆก็ออกหลายอยู่นะครับตัวนี้ก็มาเอามันก่อนเพราะแปลงนี้ผมได้หว่านข้าวนะครับเพราะฝนมันมาแล้วนะครับ กับมันมีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม มีแต่หัวใหญ่ๆครับ ผม อืม ลูกน้องอิจฉาครับ ผมตาร้อนเบิดเลยครับ มันหัวใหญ่หัวดก อันนี้อีเหลียงครับ ผม อันนี้มันมันมันสามเดือนพี่น้อง นี่ อืม อันนี้เอาไว้เพื่อนั่นเพื่อเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำครับ ผม เป็นไดเป็นไดนั่นโอ้ยนี่เห็นบ่เอาไม้เบิ่งดูทางแอะ โอ้เปิดเบิ่งเบิ่งพี่น้องเปิด โอ้มันสามเดือนพี่น้อง คักคักอย่าอิจฉาเด้อพี่น้องเด้อมันสองสามเดือน <laughs> นี่ครับ ประมาณสี่สี่ถึงห้าไร่พี่น้อง แต่ว่าปลูกนาแล้งมันก็เลยเกิดบ่เบิดนะครับปลูกทิ้งๆไว้ซื่อนะครับบ่ได้รักษาหยังเลยนะครับ ตัวนี้เขาปลูกอีเหลียงเอาพันธุ์อีเหลียงมาใส่ละปลูกทิ้งๆไว้นะครับ เดี๋ยวกองไว้หันละเออ เดี๋ยวมันเก็บไถไถอีกก่อน อย่าอิจฉากันเด้อมันหัวใหญ่อย่าอิจฉากัน ห้ามเล่นบักอิจฉากันกับพอ
เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
โอ้ยเหยียบเข้าข้างในหลายวะ <laughs>
มือแกมือน้ำกันดีไหม เออแกไถแห้งเลยแก
ค่อยๆค่อยๆ
ไถไฟเด้อไถแห้งเลย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นเอง
ไถแห้งเลย
เพิ่งยัง เอาเอาลงจะตามก่อนนะเนี่ย
โอ้ยมันหัวหน่อยก็เป็นลง
หัวมันมันสิขาดวะ หัวมันสิขาด แต่ อันนี้มันอยู่ในโฮมอันนี้นะ โอ้ย มันมันอยู่ในโฮม
เดี๋ยวยังไม่สู้ครับทำเองนะ
<laughs> มันอยู่ในโฮมมือตือมันมันเป็นโฮมอันนั้นพี่น้องโฮมพักเกษตรครับ ถ้ามันอยู่ในโฮมมันนี่เป็นวังแบบวังหันละ นี่
จะมาแล้วจะบอกหักหลายว่ะ
โอ้ยคักอีหลี หัวมันหัวโอ้ยกระแสปลูกเล่นๆไว้สิเนาะ ปลูก พุ่นของแท้ไปเบิ่งกังเรื่องเห็นบ่
เราเราเราจะคู่ป่ะกันนะ
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะไปเบิ่งดูไปยืนเทียบเบิ่งดูข้างเทิงพุ่นไป ปีนี้ขาดแสนอยู่ประมาณเก้าสิบเก้าบาท แปลงนั่นหาไร เอาหกรถก็พอแล้ว เป็นไรที่เด็ก สวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีครับ
บ่ท่าน บ่ท่านไปกรุงเทพเลย
มื่น
ที่ลงมาเฮ็ดคอนเทนต์ยามใด ฮะ ที่พาขายตำบักหุ่งอยู่สวนนะ
สักพักก่อน
คือบ่ ที่เปิดร้านอาหารให้เด้อนี่ พี่น้องเขาจะมาอุดหนุนเด้อ นะครับ ผมสวนลงมาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ จักยามใดผู้พี่น้อง โอ้โห บ่ได้สวนลงมาเฮ็ดคอนเทนต์ก็ซื่อๆอยู่ พูดล่ะครับไปเป็นกรรมกรอยู่อันกรุงเทพพุ่น ไปเฮ็ดหยังอยู่กรุงเทพ
งานทำงานเฟอร์นิเจอร์
เห็นเฟอร์นิเจอร์
เออ บ่แม่นกรรมกรเนี่ยงานเฟอร์นิเจอร์เว่าดูมีระดับเลยนะเนี่ย
ไป อ่ะ เทเทปูนนี่ส่วนมาก
ส่วนมากเทปปูน
<laughs> บอกให้มาลงมาเฮ็ดอันคอนเทนต์นำก็บ่ เพราะได้อัน ขายของอันวันนี้พาเปิดร้านขายลาบขายก้อยนะขายตำบักหุ่งไงพี่น้อง อย่าขับแห้งหลายมันสิแตกว่าหัวมันใหญ่เด้
เบิ่งแล้วมันมันตื่นคนงานว่ะ
โอ้
เบิ่งคนงาน
เดี๋ยวเดี๋ยว ขับไปคอยในหัวมันมันใหญ่มันสิแตก เออไปเรื่อยๆเออเออเอาลงเลึกๆอ่ะหัวมันมันสิขาด เออเออ ชี้ได้ไหม
รถจับหาง
บ่บ่เอาขึ้นจังหน่อยมันถ่วมหัว
เบื้องหน้าได้แบบ
โอ้ยเดี๋ยวจะได้ขึ้นเองได้บัดทีนี้
เดี๋ยวรถอย่าเดี๋ยวรถ
ปืนหัวมันนะ มีรถอีแตนอีกว่าล่ะเฮาที่เด็ก คันเดียวบ่พอเด้นี่
บ่พอดอกพวกรอนะต้องเอาไว้อีกขั้นหนึ่ง เอินขยายมา
ผ่าอยู่ไสนะ
เอินขยายมา
โยนโยนที่เด็กโอ้ยปืด โอ้ยหัวมันไหมสุดยอดเลยว่ะ
แต่ได้ปลูกเพิ่มนี่ก็บ่บ่ปรึกษาเนาะ
โอ้ก็ปลูกเล่นๆทิ้งทิ้งไว้สิเนาะเป็นอาจารย์เองหัวมันใหญ่บ่เฮา หัวใหญ่คือบ่ หัวใหญ่มันบ่เห็นบ่ ปืดเบิ่งนะ
หัวใหญ่หัวน้อย
อันนี้มันบ่โดนนะครับพี่น้อง นี่
ปรึกษากันเว้ย
ปลูกเสร็จแล้วก็สิมาไถหุดว่านเข้าเลยนะพี่น้อง เพราะมันเอิ่นน้ำมันติดบ้านเขาต้องเฝ้า เปิดหัวมันนะ
อีเหลียงมาได้
เปิดเอ้ยเอ้ยพี่น้องเขาเบิ่งหัวด้วยพื้ขึ้นพื้ขึ้น ปืดสุดยอดเลยนะครับหัวมันใหญ่ มันไหนานะครับนี่ จะยิดฉากันกับพอเด้อซุ้มมากูเด้อหัวมันใหญ่
ก็ได้คืนไม่ได้อยู่
โอ้ย
ไปเบิ่งนี่
นี่หลวดหัวกระชายนะ
มีดอกมีดอกนี่นะ
นะครับ
ไปสิโอ้ย
รถอีแตนมีคันเดียวพอปะเนาะมันนี่เนาะ <laughs> มันไหลเดียวคนมาลอยกว่าคนพี่น้องเบิ่งเอารถ
มันแล้วไปบอกทุกคนเนาะ
กันนั้นตัวน้องมันจะได้แล้วเร็วๆโอ้ย
มือละสี่ร้อยคนเนาะ ไปสิบอกว่า
งานหานะ ปืดเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ยเบิ่งเงานี่แม่งจะย่นแห้งไหลมันนี่แตก
เอาเงี้ยวันปลาไปเลี้ยง วันปลาไปแล้วแจกกันกิน
งานเห็นว่างานหาก็เฮ็ดดีๆแน่นอนเอ้ยโอ้ยน้อง สู้ก็ได้เนาะ
เขาไปวานปลามัน
โอ้ย
เดี๋ยวเขาจะนี่
ครับ
เขาไม่ได้ขาแรกเขาไปวานปลา
พากันไปลักปลาอยู่สวนมันว่า ได้ดอกซื่อๆอยู่ปลาถ้าพุทธไปบ้านก็สั่งเป็นโลขายเขาละปลาอยู่สวนนั่นน่ะ โลละร้อยค่าลักพร้อมอีกสี่สิบบาท
ขาแรกอันนี้
ค่าแรงบ่ได้ดอกมื้อนี้งานหา
หาไปหาปลาเพื่อน
มันไหลเดียวหนึ่ง
โอ้ยเราเดียวก็หลายพี่เห็นแต่บ้านนั่นน้าอะไรเดียวเนี่ย
มันไหลเดียว
นี่เดี๋ยวบ้านบ้าน
โอ้คักพี่น้องเขาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ เขตได้คอยในแขวเอ้ยหัวมันมันสิแตกว่า
หกกว่าเลย
มันเบิดหกขวดแล้ว กระหยอมันก็ต้องเสียแห้งๆเลยไหม นะครับเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิยกให้เบิ่งเดี๋ยวสิ แก้ให้เบิ่งพี่น้องนะครับเด้อ
แล้วแกแง่แง่แง่
เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเออ
แง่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  แรงหน่อย เออแง่แง่เลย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  โอ้ย ดีขนาดนี้หนักขนาดนั้นวักวักวักขึ้นเลย
แตกเบิดเลย โอ้ยฟังหนึ่งเบิ่งมันบ่บังหอนล้อหน้าเด้ตัวนี้
มันได้ติดมันได้ติด
บ่ติดดอกรถสะอีรถแรงๆมีอยู่พุ่น มันบ่เบียดซ้ายเนาะมันไปเบียดขวาเนาะ ไปไปที่เด็กนั่งคักนั่งเนี่ยแท้
ดิ้นหลังบอกความเรื่อง
ใส่กระท่อมอยู่ไส มื้อใดถามให้พี่น้องเขาเบิ่งดูมื้อใดสิลงมาอยู่บ้าน เอฟ ซี ถามหาหลายเลยเด้
สักพักกูละ
เออยามใด ยามใดสิมาเต้นให้พี่น้องเขาเบิ่ง น้ำกระท่อมบ่นี่ ยามใดสิมาก็ฟ้าวลงมาเด้อ ไปอันเฮ็ดงานก่อสร้างพี่น้องตอนนั้นเลยตู้นั่นเลยตูน มื้อใดก็เห็น มื้อใดก็เห็นได้แบกปูนเนาะ
งานเฟอร์นิเจอร์พอดูดีนะ
เพิ่นให้เชื่อหยังข่อยเห็นเจ้าแบกแต่ปูนลงในอัน TikTok เจ้าอยู่หั่นเห็นในช่อง TikTok เมื่อใดก็แบกแต่ปูน ผู้เมียเป็นคนไทยผู้ผัวเป็นคนแบกปูนลง TikTok พี่น้อง บอกให้มามาอยู่บ้านที่เปิดร้านนั้นอาหารให้ครับ พาเฮ็ดสวนก็บ่ ก็สิบ่ได้อยู่บ่เดือนละ สองสามพัน อยู่บ้านเฮาก็ได้
พอได้ใส่
อืม เออพอได้ใช้อยู่ นะครับบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวที่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งตอนยกอีกเทื่อนึงนะครับ ติดตามไปพร้อมกันพร้อมกันนะครับกับนี่แหละครับ ลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ
เดี๋ยวมีแล้วฟันใส่ไหมเดี๋ยว
มีหลายหม่องเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ
เอาพายพวก
เอาเมื่อยแล้วติ มีหยังวะ ไปไปเด็ก
ช่วงนั้นเป็นน้ำช่วงนั้น ว่าติดดอกดินแข็งอยู่
โอ้ยไอ้ดันลงไปเรียบร้อยแล้วมีแต่ซ้ายเหรออยู่หั่นน่ะ
ติดเสียที่เสียงรถไถ
ครับหัวใหญ่อยู่แต่ว่าต้องถ้าจุงไปอีกจักหน่อยแห่งคัก เขาจะไปเบิ่งแปลงใหญ่พุ่นพี่น้อง งามอยู่เดี๋ยวพี่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ดอกมั้ง ได้สามตันอยู่ดอก สามเดือนกว่า สามสี่เดือนเลยพี่น้อง สองบาทกว่าอยู่ดอกเฮ็ดไปนะครับทั้งเฮ็ดสวนทั้งเฮ็ดไร่จังซี่ล่ะอันนี้ก็ เอาออกก็สิได้บ้านเขานะครับบ้านข้าวเจ้านะครับเด้อข้าวเหนียวเฮ็ดแล้วมันบ่มัน บ่แซ่บนะครับไร่นี่ มันเป็นน้ำดินคือจังไดบุ นะครับก็เลยว่าสิเอาข้าวเจ้านะครับเพื่อได้ขายน้ำข้าวเจ้าอะ มื้อนี้ สิบหกบาทนะครับ ข้าวเจ้า สิบหกบาท แซ่บบ่
เจ้าเขาเจ้า ผมว่าแก้สมครับเนี่ย
ไปด้วยยกให้พี่น้องเบิ่งดู อันนี้มาจากสวนเนี่ยรุ่นนี้ล่ะมันหลายครับ
จากสวนเกษตรไพฑูรย์นะครับเนี่ย
นี่ รุ่นนี้มันหลายครับเอาไม่คนงานกินสมนะครับ รุ่นนี้ถ้าผู้ใดอยากกินสมก็สั่งได้นะครับตัวนี้
สั่งมาแล้วครับนี่ ลูกที่สวย หวาน
เอามากินสมเอามาซ้อมเดียวหน่อยๆนะครับเอามาหลายบ่ได้เด็กน้อยเป็น ลูกน้องมักห่อ เกี่ยวกับพ่อยอมๆ
แก้วมีพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ อย่าค้ำเนี่ยเห็นเห็น เห็นเปียกพี่น้องเบิ่ง
แก้วพี่เหรอ เอาพี่เหรอ หมดเลย
ปื๊ดบักสม น้ำลายแตกพี่น้องอื้อ กำลังเข่าแกนน้อยๆพอดีเห็นปะ เห็นเห็นเห็นจักหน่อยดูปื๊ด พี่น้องผมน้ำลายแตก ปื๊ด ปื๊ด พอพอพอสิเด็กพี่น้องเพิ่นอยาก
ดันดินน้องอย่างนั้น
อีกอีก โอ้ย บ่ถึงสิ หลุดหลุด มันสูงมันสูง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาเหลี่ยมก่อน หลุดไป บ่ดันก่อนเดี๋ยวดันดินก่อน เดี๋ยวดันดินเดี๋ยวดันดินก่อน เดี๋ยวดันดินก่อนพี่น้องรถตัวนี้มันกระบอกสั่นนะครับ เบิ่งอย่าง โอ้ยหนอนิ่งๆก็นั่นแหน่เบิ่งอย่าง ตัวเชิญ ตัวเชิญวางไหนตัวเชิญ นิ่งๆก็นั่นแหน่ลูกพี่ พี่มาทางพี่ โอ้ย หัวใหญ่แล้วกูว่าแล้วว่ะ
กดขายไปหมดแล้วป่ะ
ละมันหัวใหญ่เป็นจังซี่ล่ะไอ้ว่า
เอาจะแก้ววะ
ฝาข้างรถออกเบิดแท้ละมื้อนี้ เบิ่งเบิ่งเด้อบัดนี้พี่น้อง คอยคอย
เช่
พี่น้องครับ นะครับใกล้เสร็จเสร็จแล้วนะครับ โอ้ยขึ้นไปปลดจากคนแหน่ ไป นี่กะ แล้วก็สิไถว่านเข่าเลยนะครับผม ไถแล้วก็สิปั้น พอดีมันกำลังซุ่ม แล้วถ้าเพราะว่าน้าน้าไห้นี่มันนั่น ถ้าฝนน้ำมันท่วมแล้วทีนี้เฮาว่านเข่ามันบ่ได้เลยนะครับ มันสิบ่เกิดพี่น้อง นะครับ โอ้แรงแต่ว่า แต่ยังตันบ่ครับว่าเฮา พอสองตันบ่ ตันแปดโอ้ยอย่าว่าตัว นะครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮา นะครับนี่แหละเก็บบรรยากาศ เฮ็ดไร่เฮ็ดภูเฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนะครับสำหรับ สวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานพี่น้องนะครับ นะครับคอยติดตามเบิ่งนี้นะครับถ้าเทปนี้ก็สิพากัน นะครับไปเก็บของอยู่สวนต่อเลยนะครับผมพี่น้องคอยไปติดตามอยู่สวนต่อเลยนะครับ